สวัสดีครับพี่น้องของลุงสมสมุนไพรครับ มื้อนี้ลุงสมสมุนไพรจะนำเสนอสมุนไพรแก้วนะครับ หรือว่าต้นแก้วนั่นเองนะครับ มีเรียกชื่อต่างๆนะครับ จากลำปางเรียกว่าจาพริก แก้วลาย แก้วพริก ตะไลแก้ว ต้นแก้ว แก้วขาว เป็นต้นครับ ลักษณะของต้นแก้วพี่น้อง เป็นพันธุ์ไม้ที่มีถิ่นกำเนิดในเอเชียใต้หรือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ประเทศจีน ในออสเตรเลีย หรือในประเทศไทยสามารถพบได้ทุกภาค ในป่าดิบแล้งจากที่ราบสูงจนถึงที่ราบ ระดับความสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ 400 เมตรครับพี่น้อง นี่คือต้นแก้วครับ ใบแก้วเป็นใบประกอบแขนขนนก ปลายใบคีบออกเรียงสลับ มีใบย่อยประมาณ 5-9 ใบครับ ลักษณะของใบเป็นรูปไข่ ปลายและโคนใบแหลม ขอบใบเป็นคลื่นหรือหยักมนเล็กน้อยนะครับ ใบมีขนาดกว้างประมาณ 1-3 เซนติเมตรครับ นี่คือใบของต้นแก้วหรือว่าใบแก้วนั่นเองครับพี่น้อง ดอกแก้วออกดอกเป็นช่อสั้นๆ ตามซอกใบ ดอกย่อยเป็นสีขาว และมีกลิ่นหอมแฮงครับพี่น้อง กลีบดอกมีห้ากลีบ หลุดร่วงได้ง่าย กลีบดอกมีลักษณะเป็นรูปกลมวงรี ยาวประมาณ 2 ถึง 2.5 เซนติเมตร กว้างประมาณ 7 ถึง 9 มิลลิเมตรครับ นี่คือต้นแก้วนะครับ ต้นแก้ว ดอกเพิ่นจะออกดอกสีขาวสวยงาม หอมไปทั่วบริเวณครับพี่น้อง นี่คือดอกแก้วนี่นะครับ เป็นดอกจูมนะครับ กำลังจะเบ่งบานออกมาครับพี่น้อง ผลแก้ว ลักษณะของผลแก้วเป็นกลมรีหรือเป็นรูปไข่ ปลายสอบเล็กน้อย ผลมีขนาดกว้างประมาณ 5-8 มิลลิเมตร ยาวประมาณ 1 เซนติเมตร ผลอ่อนเป็นสีเขียว เมื่อสุกจะเป็นสีแดงอมส้ม ผิวผลมีต่อมน้ำมันเห็นได้ชัดเจน ภายในผลมีเมล็ดยาวประมาณ 1-2 เมล็ดนะครับ นี่สามารถเอาไปต่อยอดนะครับ เอาไปปลูกเป็นเมล็ดได้เลยครับพี่น้องนะครับ นี่คือดอก แล้วก็เป็นผลของต้นแก้วครับ สรรพคุณของต้นแก้วครับพี่น้องนะครับ สรรพคุณเพิ่นมีหลายอย่างครับ ใบมีรสฮ้อนเผ็ดและขม ซ่อยบำรุงธาตุในร่างกาย ซ่อยคลายการอุดตันของเส้นเลือด ทำให้การไหลเวียนของเลือดลมเป็นไปได้ดีขึ้น ซ่อยแก้อาการวิงเวียนศีรษะ ซ่อยแก้อาการไอ ฮากของเพิ่นนะครับ บ่ว่าจะเป็นฮาก เป็นก้าน เป็นใบสด สามารถนำมาใช้เป็นยาชาระงับอาการปวดได้ จึงมีการนำมาใช้เป็นยาแก้อาการปวดฟัน ปวดกระเพาะนะครับ เป็นต้น ฮากเพิ่นใช้เป็นยาแก้ฝีฝักบัวที่เต้านมนะครับ นี่ซ่อยแก้ท้องเสีย ซ่อยแก้บิดนะครับ ซ่อยขับลมต่างๆครับ นี่คือต้นแก้วครับ ประโยชน์ของต้นแก้วสามารถนำมาใช้ทำความสะอาดฟันได้ ผลสุกสามารถนำมารับประทาน ต้นแก้วเป็นต้นไม้ประดับที่มีทรงพุ่มสวยงาม ตัดแปลงเป็นพุ่มได้ง่าย เป็นไม้ที่มีความทนทานต่อสภาพแวดล้อมได้ดีนะครับ เป็นไม้มงคล คนโบราณชอบปลูกต้นแก้ว เพราะว่าทำให้คนในบ้านมีแต่ความดีและมีคุณค่า เนื่องจากคำว่าแก้วนั้นมีความหมายว่า สิ่งที่ดีและมีคุณค่า เป็นที่นับถือของคนทั่วไป ปลูกในบ้านก็เป็นไม้มงคลครับ เป็นไม้มงคลทำให้คนในบ้านเป็นผู้มีจิตใจบริสุทธิ์ มีความเบิกบาน เปรียบเสมือนแก้วสีขาว ดอกสีขาว ที่มีความหอมตลอดทั้งวัน นี่คือต้นแก้วครับ เป็นได้ทั้งสรรพคุณ เป็นได้ทั้งสมุนไพรครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้ช่องลุงสมสมุนไพรครับ คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกับสาระดีๆ จากลุงสมสมุนไพร ที่ลุงสมจะมานำเสนอให้พี่น้องได้เห็นนะครับ พืชพันธุ์ที่เป็นสมุนไพร ที่เป็นสรรพคุณที่มีประโยชน์ต่อมนุษย์ทุกๆ คนครับ คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ลุงสมไปแล้วเด้อครับพี่น้อง ลุงสมไปแล้ว สำบายดี